ลาลิสาสวนสวยนะคะ
เอาสีอะไรพี่ เอาคนนี้เหรอ สรุปว่าเอาเป็นสีนี้ ไม่เอาคนนี้ไปด้วยเหรอ
อันนี้สวยสุดเลยนี่อันนี้พันธุ์อะไรนะคะ
อันนี้แผงหอมค่ะ
แผงหอมเนี่ยตัวเนี้ย
อันนี้แผงทอง สวยเนาะ
ตัวนี้สวยสุดเลย เนี่ยฟอร์มนี้ใช่ค่ะ
สวยเด่นใช่ไหม ยิบตามาก
ใช่เลอค่ะเพราะ
มันว่างหนึ่งเลยตอนนี้เพราะว่า
ฟอร์มมันกลมไงอันนี้มันดูแบบอันเนี้ย
อันนี้เดี๋ยวโตมาเป็นคนนี้นะ ไม่ธรรมดานะคะ คนนี้พอเต็มฟอร์มสวยมากนะ
กี่ปีคะ
10 ปีค่ะตัวนั้น
จากอันนี้ไปอันนู้นนะ
ไม่คนนี้นะจ๊ะเป็นแผงทอง แผงทองโตมาเป็นต้นใหญ่ต้นนั้น
อ๋อไปอันนู้นไปอันนู้น
ถ้าแผงหอมน้องไม่มีต้นใหญ่คนนี้อันนี้ใหญ่
อ่ะเดี๋ยวลบให้ก่อน นี่ก็คือจะเน้นสนให้ความรู้หน่อย
ได้ค่ะ อันนี้คือ
อันนี้พันธุ์อะไรคะ
อันนี้อิตาเลียนไซเปสค่ะสนดินสอ
อ๋อสนดินสอมันก็จะ
ค่ะจะตรงๆแบบนี้
โยงโยงโยง
ต่างจากสนมังกร มังกรที่พันจิงเกอร์เบลด้านนู้นค่ะ
อ๋ออันนู้น
ใช่ นั่นคือสนมังกรนะจ๊ะ
ก็คล้ายๆกันอยู่นะ
ขายแต่ว่าอันนั้นจะมีความอ้วนด้านล่างแล้วก็ตรง
อ๋ออ้วนแต่อันนี้คือจะสูงเดียว
ใช่ชะลูเป็นพันธุ์ใหม่ที่เข้ามาในไทย
ใช่
แล้วก็จะเป็นสนแผงแคระค่ะ
อันไหนคะ
นี่สนแผงแคระ
เออนี่ก็สวยนะ
อันนี้3 ขวบตอนเล็กๆจะเป็นอย่างนี้ค่ะพี่
โอ้โห3 ปีได้แค่นี้
ใช่ตอนเล็กเป็นอย่างนี้หันมาด้าน
เท่าไหร่เท่าไหร่
อันนี้700ใช่ไหม
โห700 3 ปี
อันนี้
แล้วอันเล็กๆอันเนี้ยคะ
200ค่ะ
โอ้โห ซื้อ 200นะซื้
ใช่เป็นปีนะ
อ300คุ้มกว่า
ไซส์นี้ไป 3
เนาะ ดูดิคนละสเกลเลย ให้เขาไปเถอะเนาะกว่าจะเลี้ยงได้เนาะ
ได้นานมากเลย
ดูแลยังไงอะ
อันนี้แดดได้ลำไหลได้ค่ะ
หรอ
แดดไม่ต้องเยอะได้
สวยเนอะดูดิถ้าบ้านจะจัดสวนยุโรปสวนอังกฤษต้องมีเนาะ
250 บาท
งามมากเลยอ่ะ
เขาไม่เอาไงเขาบอกกับผีเขาไม่เอา
พี่เดินคนนี้อยู่ใช่ไหม
สวยสวย
พี่เดินดูข้างในได้พี่เข้าไปได้เลยบูไอด้านใน
อัน อ่ะเดี๋ยวเข้าเข้า
พี่อันนั้นที่เอาค่ะ
อันนี้ก็สวยนะคะ
แซมทองค่ะแซม
สน สนแซมทอง นี่
เด่นนะบอกว่ามัน
พี่ชอบต้นนี้
ไม่ได้ค่ะ
เป็นคนชอบต้นนี้ที่สุดในโลกนี่ค่ะโอ้โห
เขาชอบสีอย่างนี้
ฟอร์มนี้นะ
ไปไม่ร่วงอะไรเงี้ย
เราคิดว่าไปเรื่อยๆเลี้ยงไปเรื่อยๆค่อยโต
สนบลู ร้านนี้ก็จะขาย สนอย่างเดียวเลย สนไหมคะ สนไหมสนนี่ ก็หลากหลายสายพันธุ์ค่ะ ชอบนี่โอ้โหนี่ เอาแบบนี้ไปก็สวยทันทีทันใดสวย ทันตาเห็นค่ะ อันนี้นะคะ ฟอร์มใหญ่มากเลยอ่ะส่วนบลูไอซ์ซึ่งฟอร์มมันใหญ่มาก ให้ดูค่ะ งามมาก คือสนก็จะเป็นไม้โตช้านะคะ แล้วก็ ถูกแพงไปตามสายพันธุ์เนาะ ก็ต้องให้เวลาในการปลูกเขาอะค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จริงๆถ้าซื้อแบบจะจัดสวนนะซื้อเป็นพวกไม้สนอย่างเงี้ย ก็คุ้มมันอยู่ได้ยาวๆเลยอะค่ะ อยู่กันไปเลย10 ปี20 30 ปีอยู่ไป เนาะ สวยค่ะ เนี่ยเห็นไหมเขาแต่งบ้านนะประมาณนี้ค่ะเนี่ย งามมากเลย ก็น่าจะหลายพันอยู่นะ 5-6 พัน ไซส์นี้เหรอ 8,000 ไหม ไซส์นี้เท่าไหร่ตัวเอง
จ๋า
เนี่ยไซส์เนี้ย
อันนี้8 ถึง 10 ปีนะคะสนบลู
แบบ
ไซส์นี้จะอยู่ที่12,000 บาท
12,000 8 ถึง
ใช่
10 ปีได้แค่นี้เองโอ
8ถึง 10 ปีได้แค่นี้ค่ะสนบลูจะเป็นสนที่โตช้าที่สุด
้ ถึงว่าทำไมราคามันยังสูงเทียบกับคนอื่นเนาะ
ในบรรดาสนทั้งหมด ใช่เพราะว่ามันเลี้ยงนานมาก แล้วกว่าจะตัดแต่งกว่าจะดูแลกว่าจะได้โต ใช้เวลามากค่ะ
เอ้ยตัวเองสนมันออกดอกเต็มต้นเลยอ่ะ
จ๋า
เนี่ยดอกมันใช่ไหมคะ
อ๋อไม่ใช่ค่ะมันเป็นแบบ
ไม่ใช่หรอ
อันนี้ Italian cypress ตัวแรกที่พี่ดูถ่ายรูปเมื่อกี้เลย
อ๋อไอ้ตุ่มๆนี่ไม่ใช่ดอกเขาเหรอคะ
ไม่ใช่ดอก มันเป็นกิ่งที่กำลังจะแตกใหม่
อ๋อจะแตกกิ่ง
ใช่ค่ะ เดี๋ยวมันจะแตกอีก
โอ้ เข้าใจผิด 12,000โห10 ปีให้
อันนี้ 8,000 พอ
อ๋อ 8,000
อันนี้ 12,000ไซส์ใหญ่
เนาะโหให้ไปเถอะ
ใช่ 10 ปี 8 ถึง 10 ปี
คือยังไงอะตัวเองต้องแบบปักชำกิ่งเล็กๆแล้วเลี้ยงไปเรื่อยๆเนี่ยเหรอคะ
ใช่ นี่ค่ะเริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลยค่ะ เล็กๆนี่ปีกว่านะคะต้นเล็กๆของเขา
โอ้โห
อันนี้6 ปีไซส์นี้ที่พี่เห็น
โอ้โห ต้องให้น้องเข้าไปเนาะ
นี่6 ปีเลย
ค่ะ
จ้า
ก็ใครสนใจก็มาร้านนี้แหละ
ได้เลย
มาถามการเลี้ยงดูเขาด้วยเนาะ
ได้เลยค่ะ ยินดี อันนี้สน Blue Ice นะคะ
ไซส์นี้เท่าไหร่ใหญ่มาก
อันนี้12,000
เฮ้ยนี่ถูกลงแล้วนะสมัยก่อน12,000เนี่ยตัวแค่นี้เองนะ
ถูกต้อง ถูกต้องค่ะ เมื่อก่อนนี้25,000ได้ค่ะใช่ใช่
ใช่นี่วันนี้12,000เราได้เท่านี้เลยอะ
ใช่ใหญ่เลย 1.5 1.6 แล้ว
เลี้ยงยังไงไม่ให้ตายบอกมาก่อน
ชอบแดดเยอะๆค่ะ ชอบแดดเยอะๆ เขาไม่ชอบแฉะเลย ดินร่วนระบายน้ำดี
ทิ้งขว้าง ทิ้งขว้างได้ไหมอะ
ที่ขอรดน้ำแค่วันละครั้ง แต่ก็ไม่ต้องใช
วันละครั้งถ้าไม่ลดกี่วันจะกับดาว
่ ที่จริงวันเว้นวันอ่ะดีที่สุดอยากให้มันงาม
อ๋อวันเว้นวันเนาะ
น้องงามตลอดอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ไหมแล้วใส่ปุ๋ยอะไรอ่ะ
สูตร16 16 16ค่ะ
สนมันไม่ต้องเอาดอกทำไมใช้สูตร16อ่ะ
อ๋อเพราะว่าบำรุงทุกส่วน
อ๋อได้ทุกส่วน
ใช่บำรุงทุกส่วนของต้น พอต้นแข็งแรงก็จะ เปล่งประกายแบบเนี้ย ก็คือจะสวยงามใช่
อ๋อเปล่งประกายซื้อใหญ่ขนาดนี้ขนไปเองหรือมีส่งไหม
ส่งได้ค่ะ Lalamove ได้กรุงเทพปริมณฑลหรือว่าต่างจังหวัดก็ทักมาถามแบบระยะทางได้
อ๋อ ตัวเองมีเพจมีเฟซบุ๊กใช่ไหม
มีค่ะ มีทั้งเพจแล้วก็เฟซ
ก็ลูกค้าก็ไปสั่งก็ได้แล้วก็ให้แม่ค้าถ่ายรู่ปส่งให้แล้วก็
ใช ได้เลยอัปเดตให้เป็นรายต้นก็ได้ว่าชอบต้นนี้ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็ส่งให้ดูวิดีโอเพิ่มได้
อ่า มีตังค์ทำได้ทุกอย่าง
ทำได้ทุกอย่าง
<laughs> สวยด้วยร้านนี้โอเคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวถ่ายเบอร์โทรไว้ให้
ตามสบายเลยค่ะ
อ๋อเหลือแค่สองต้น
มาร้านนี้อีกแล้วร้านเถาวัลย์วันนั้นก็มาซื้อมาอีกแล้ว
มาอีกแล้วมาทุกวันก็ได้จ้า
มาอีกแล้ว น้องไม่ว่ากันเนาะมาบ่อยๆนะ อุ๊ยสวยอีกแล้วอ่ะอุ๊ยอันนี้เท่าไหร่คะ
อันนี้70 บาทจ้า
งามกะ
สวยหมดจ้ะ
สวยหมดสวยหมด โอ้โห ช่วงนี้บ้าดอกไม้มากเลยอ่ะ <laughs> บลูเสจต้นบลูเสจอันนี้ก็เป็นสมุนไพรนะคะ บลูเสจ อันนี้ก็น่ารักดีอ่ะ เนี่ยน่ารัก อยากได้ดอกไม้ไปปลูก เอาอันนี้ดีกว่าน่ารักจัง เนี่ยน่ารักมากเลยอ่ะดูสิเอาค่ะ
อ้วนแน่อ้วนแน่อ้วนแน่
สวยจัง
เดี๋ยววางไว้
อันนี้เท่าไหร่อะคะ
จ้าจ้า80 บาทจ้า
ฮะ80
80
ไม้ไทยหรือไม้นอกเนี่ย ไม้นอกใช่ไหม
ไม้เชียงใหม่
ไม้เชียงใหม่เจ้า ไม้เชียงใหม่ สวยสวย เอาดีไหมอะ มันก็เหลืองแปลกๆอยู่นะ สีนี้ อืม ไม่เอาเอาสีอื่น จริงๆชอบแบบ
หยิบเอาเลยจ้า
หยิบเอาเลยเนาะ น่ารักจังอ่ะ จิ อืม ดูก่อน อย่าเพิ่งวู่วาม อย่าเอาเยอะด้วย <laughs> แม่ค้าแซวลูกค้าใช่ไหม อย่าเอาเยอะ อันนี้เป็นสมุนไพรค่ะใบเสจ ใบเสจใบเสจ เดี๋ยวเดินเดินดูก่อน พาสลีย์เอาไปเน่าไปแล้วพาสลีย์ ดูแลดีไปหน่อยค่ะรดน้ำเน่าไปแล้ว กลับดาวไปเรียบร้อย ดูสิ โรสแมรี่ ฮะ
สวีทวิลเลียม
อยู่ได้นานไหมเนี่ย
ไม่นาน
น่ารักฉุดๆ อันนี้มันบานแล้วหรือยังไม่บานคะที่มันเป็นอย่างเงี้ยอ๋อยังตูมอยู่เนาะไม่ได้หลุดไปแล้วเนาะ
ไม่เห็นหลุดเลย
อ๋อยังไม่หมดเลย
กำลังดี
อุ้ย
โอ้พอดีเลย ตัวเหลืองๆมันจะมอง
อันนี้แหละ
พันน้ำหมอ ได้มองแสบตา
อันนี้ค่ะอ่ะ
ว่าตาดี
มีไบเดนไหมอะไบเดนไบเดนคืออันไหนนี่เหรอ
ไวเล่นไวเล่นมันเลยอยู่ตัวหนึ่งตัวนึง
ไบเดน อ๋อมันคือตรงนู้น โอเคเดี๋ยวจ่ายตังค์
ฟอร์มก็ใหญ่
ใช่ได้ฟอร์มดี
เมาหมดเลยจ้า
ดอก เมาเลยเหรอ มันชื่อดอกอะไรคะ
แอปเตอร์
ฮะ
แอปเตอร์
แอสเตอร์ ก็จะมีสีชมพูกับสี
เนี่ยค่ะชมพูแดง ม่วง
หรอดูไม่ค่อยออกเลยเพราะว่ามันตูมมาก
ไม่ออกนะจ๊ะ
แต่ว่าฟอร์มดี
เธอต้องสุ่มไปสัก4-5 ต้นนะคะ
ใช่ไหม
เอาจริงอ่ะนั่นแหละดูสุ่มอย่างนั้นแหละค่ะมันจะออกสีแล้ว มันจะออกขาวชมพูม่วง
ใช่ไหมใช่ไหม
มันพอออกแล้ว
ก็เริ่มจะบานบานี่ไงสีม่วงเจอแล้ว นี่อยากได้สีม่วงค่ะ ไป เลือกก่อน เอาฉุงฉุงเนาะฉุงฉุง มันก็พอๆกันแหละ ก็ต้องสุ่มไปอะค่ะบางทีมันดูไม่ออก ดูไม่ออก
น่ารักจุงน่ารักจุง
น่ารักนี่คือดอกไม้ใช่ไหมไม่ใช่คนซื้อใช่ไหม
อยากน่ารักก็ทำตัวน่ารัก
ต้องซื้อเยอะๆใช่ปะเหมาแปลงใช่ไหม เหมาแปลง
อยากเป็นคนน่ารักก็ทำตัวน่ารักดี
โอเคค่ะ อันนี้ค่ะสีม่วงแน่นอน เป็นถ้าดอกไม้สีม่วงอันนี้น่าจะสีอะไรไม่รู้ชมพูไหม อยากได้สีม่วงดูไม่ออกเลย อันนี้แหละ น่าจะ
ห่อเลยเหรอ
อืม สุ่มไปเนาะ
ค่ะ ตัวใจดี
หยิบไปเลยอ่ะ ไป แถมไหม
52
แถมไหม
อันนี้ต้นกี่บาทคะเนี่ย เอาเลย
อันนี้20 บาทเลย
มันยังดูไม่ออกนะแต่ว่าพยายามจะดูฟอร์ม
แล้วเราจะเห็นสีมันไหมไม่เห็นใช่ไหม
อ่า อันนี้มันกำลังออกค่ะแค่เห็นอย่างนี้เองค่ะ
เนี่ยแล้วเดี๋ยวมันก็อยู่แป๊บเดียวอ่ะ
ไม่แป๊บค่ะอยู่ได้นานค่ะเขาแตกออกเรื่อยๆนะ
หรอ100เนี่ยคือดอกไม้อะตัวเองเข้าใจป่ะนี่น่ารักมากเลยอะ Forget me not แน่เลย มันก็จะอยู่ไม่นาน
เอาสวยๆให้เขาเลยต้นเล็กไม่เอาตัวเองเอาต้น เอาต้นเตี้ยไม่เอาเอาต้น
หืมอะไรนะ <laughs> เอาใหม่ดิ
เอาต่อไปต้นหอม
ใจไหมคะ
อ้วนได้สูง
เอา cooling ไปด้วย cooling เอาละพอละ อุ้ย อะไรเนี่ย หยิบอะไรเยอะแยะแบบนี้แต่ละ <laughs> มาจ่ายตังค์แล้วค่ะ
ได้อะไรบ้างคะเนี่ย
ไม่รู้ว่าจะตอนแรกซื้อแค่3ต้นเองนะ
ได้กี่ต้นคะ
อ่ะนับมาค่ะ15อันนี้
อันนี้15
ใช่ aster 15
สักครู่นะจ๊ะ
แถมหน่อย
ถูกแล้วจ้าคุณจ๋า
แถมแบบง่ายๆ10 บาทนั่นน่ะ ดอกผีเสื้อ
เรามีไม่เรามีของอันนี้ ริมเนี้ย ลูกสุภโชคใช่ไหมเอาได้
อะไรคะ
ลูกสุภโชคอยู่ข้างล่าง
อ๋อเนี่ยนะได้
ดอกขาวๆนะ
โอเค ไปค่ะ แม่ค้าให้ค่ะ
90 1 2 3 350
โอเค
ไม่คิดเลขดีกว่า
<laughs>
สมองนะ ไม่ทำงานละ
ก็ถ้าใครที่ชมแล้วอยากจะให้เรา
มันจะปวดหัวจนเกินไป
พาไปเดินดูต้นไม้อะไร
มารีวิวทีนึงแล้วเมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วลงไปแล้วด้วยลงช่องไปแล้วด้วย
คอมเมนต์ได้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปเดิน
อันนี้ 15
มาอีกแล้ว
ดูนะแล้วก็ถ้าอยากให้เรา
ต้นนะจ๊ะ
55 15
ช้อปปิ้งซื้อต้นอะไร
บวก
ก็คอมเมนต์มานะคะ ถ้าไปดูต้นที่แนะนำแล้วถ้าชอบก็จะซื้อค่ะ
ร้านนี้สวยมากเลยดูดิโห
30
ก็วันนี้ช้อปปิ้งแค่นี้ก่อนนะคะ จริงๆตั้งใจจะมาซื้อนิดเดียวก็
เนี่ย แล้วเดี๋ยวมันก็อยู่แป๊บเดียวอ่ะ
ไป หลายสิบต้นเหมือนกันค่ะ
ไม่แป๊บค่ะอยู่ได้นานค่ะเขาแตกออกไปเรื่อยๆนะ
เดี๋ยวไว้ชวนมาช้อปปิ้งซื้อต้นไม้กันใหม่นะคะ
หรอ 100แน่
ก็
คือดอกไม้อะตัวเองเข้าใจป่ะ
ขอบคุณที่ติดตามกันนะคะเดี๋ยวรอดูคลิปต่อไปค่ะ
อุ้ยน่ารักมากเลยอะ Forget me not แน่เลย
ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์อย่าลืมกดไลค์กันเนาะ
มันก็จะอยู่ไม่นาน
จะได้มีคอนเทนต์ไว้ดูกันอีกนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆของเราด้วยนะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
เอาต้นเตี้ยไม่เอาเอาต้น
หืมอะไรนะ